สวัสดีครับ นี่คือบทวิเคราะห์มวยดีวิถีไทย PPTV 36 อาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายน มวยดีวิถีไทยวันนี้มาเร็วนิดนึงนะ มา 10 โมงเช้า สาเหตุที่มา 10 โมงเช้าเพราะว่าหลีกทางให้ MotoGP นะ MotoGP นี่มา 12:15 มวยดีวิถีไทย PPTV 36 อาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายนจึงมาเร็วขึ้นอีก 2 ชั่วโมง วันนี้หงแดงมีคอมเมนต์เด็ดๆมาฝาก FC นะ FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน FC ท่านไหนที่ยังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหง118แอดหง118ที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่คู่หนึ่งนะคู่หนึ่งเป๊ปซี่ซูจีบาร์บีเกียวเจอกับภูมิพยัคฆ์ปอเปาอินวันนี้เป๊ปซี่มา103ขณะที่ภูมิพยัคฆ์มา104 3ฟอร์มล่าสุดเป็นใครมาจากไหนไปชมพร้อมๆกัน
คู่ที่ 1 เป๊ปซี่ซูจีมาหมี่เกี๊ยว พบกับ ภูมิพยัคฆ์ปอเปาอิน เป๊ปซี่เป็นนักมวยอายุ 17 ปี จากอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ชกในน้ำหนัก 103 ปอนด์ไฟล่าสุดเสมอมรดกเพชรสิทธิ์บอลใต้ แพ้น็อกหยกเพชรสิทธิ์ผู้ใหญ่คำล่า และมาชนะคะแนนมรดกเพชรสิทธิ์บอลใต้ ส่วนคู่ชกของเป๊ปซี่ ภูมิพยัคฆ์เป็นนักมวยอายุ 18 ปีจากอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ชกในน้ำหนัก 104 ปอนด์ ไฟล่าสุดชนะคะแนนอัสลี่สกเอกวินแพ้คะแนนมิสเตอร์บินสอบุญมีฤทธิ์ ชนะคะแนนเทวฤทธิ์เกียรติเข่าน้อย
ทั้งคู่นะเป็นมวยขวาเปิดเกมเป๊ปซี่แข้งขวาหนักแรงหมัดขวาดีในเหนียวแน่นหัวจิตหัวใจดีมากๆขณะที่ภูมิพยัคฆ์มวยขวาหน้าแข้งขวาหนักแรงหมัดขวาดีสรีระรูปร่างดีในแกร่งทั่วแผ่น มวยคู่นี้นะหงแดงชอบไปที่เป๊ปซี่มองว่าเป๊ปซี่นี่นอกเบียดคู่ขี้สูสีในนี่เหลื่อมกว่านิดๆวันนี้ในเดินเบียดเดินบทนะเดินขยบวันนี้เป๊ปซี่จะเบียดเฉือนชนะภูมิพยัคฆ์ปอเปาอินเบียดเบียด มาที่คู่2คู่2เนี่ยเทพมังกรพักยกทีเฮด วันนี้เจอกับนี่เลยโชคชัยชาญวันของโอม MBK 117ทั้งคู่เป็นนักสู้มาจากไหนฟอร์มล่าสุดเป็นยังไง ไปดูพร้อมๆกัน
เทพมังกรพักยก TH พบกับโชคชัยชาญวันของโอม MBK เทพมังกรเป็นนักมวยอายุ 16 ปีจากอำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร ชกในน้ำหนัก 117 ปอนด์ไฟล่าสุดชนะคะแนนเขี้ยวฉลาม ฉลามศึกมวยไทยยิม เสมอพญาครุฑเสือจันทร์บ้านนามวยไทย แล้วก็มาแพ้น็อกพญาครุฑเสือจันทร์บ้านนามวยไทย ส่วนคู่ชกของเทพมังกรโชคชัยชาญเป็นนักมวยอายุ 15 ปี จากจังหวัดกาฬสินธุ์ ชกในน้ำหนัก 117 ปอนด์ ไฟล่าสุด ชนะคะแนนจี๊ดจ๊าดพิษณุราชัน แพ้น็อกพิชิตสิงห์ก้องธรณีมวยไทย ชนะน็อกเขี้ยวฉลาม ฉลามศึกมวยไทยยิม
เทพมังกรเนี่ยขวาเปิดเกมนะแข้งขวาหมัดขวาในเหนียวแน่นขณะที่โชคชัยชาญขวาเหมือนกันซ้ายหน้านี่ดีมากๆแข้งขวาหมัดขวาศอกคมในเหนียวแน่น มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่โชคชัยชาญนะมองว่าโชคชัยชาญนี่เป็นมวยอาวุธหลากหลาย IQ ดีเยี่ยมวันนี้นะเบียดบทเบียดบทจะเบียดเฉือนชนะเทพมังกรนะเบียดเบียด FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน มาที่คู่3คู่3มาเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์เจอหลานย่าแก้วต่อศิลาพล117 3ฟอร์มล่าสุดเป็นใครมาจากไหนไปชมพร้อมๆกัน
ส่วนรองคู่เอกมะเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์พบกับหลานย่าแก้ว ต่อศิลาพล มะเฟืองเป็นนักมวยอายุ 22 ปี จากอำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ ไฟล่าสุด ชนะคะแนนไม้สอภูลสวัสดิ์ แพ้คะแนนเพชรปีชาสอการไฟฟ้า แพ้น็อกมเหสวนเอกเมืองนนท์ ส่วนคู่ชกของมะเฟืองคือหลานย่าแก้ว เป็นนักมวยอายุ 23 ปี จากจังหวัดบึงกาฬ ไฟล่าสุดแพ้คะแนนยอดขุนทัพเกียรติต้นแก้ว ชนะคะแนนก้าพิชิตสิทธนายเค ชนะคะแนนก้องนภา BCK ยิม
ทั้งคู่เป็นมวยไฟเตอร์ มาเฟืองเนี่ยซ้ายนะแข้งซ้ายเปิดเกมแข้งซ้ายหมัดซ้ายศอกซ้าย ซ้ายนี่หนักแรงทุกลูกขณะที่คู่ต่อสู้หลานย่าแก้วนะ เป็นมวยขวาเก๋าเกมมากๆซ้ายหน้าดีนะแข้งขวาหนักแรงนะขวางหน้าก็ทำได้ดีเป็นมวย IQ ดี มวยคู่นี้วันนี้นะหงแดงชอบไปที่หลานย่าแก้วชอบไปที่ความเก๋าชอบไปที่กระดูกมวยชอบไปที่ IQ มวยนะวันนี้ แลกแบบคุณทีผมทีคุณทีผมทีมองว่าจังหวะจะโคนหลักเหลี่ยม IQ ของย่าแก้วดูดีกว่าวันนี้ย่าแก้วหลานย่าแก้วนะจะเบียดเฉือนชนะมาเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์เบียดเบียด มาที่คู่สี่คู่สี่ชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรือง เจอปานมงคลพักยกทีฮะ
ส่วนคู่เอกชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองพบกับปานมงคลพักยก TH ทั้งคู่ชกกันในน้ำหนัก 128 ปอนด์ ชาญยุทธเป็นนักมวยอายุ 22 ปี จากอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี ไฟล่าสุดชนะคะแนนเพชรทองนายกวิทย์ทุ่งสง ชนะคะแนนสิงห์พยัคฆ์ลูกเจ้าแม่ทรายทอง แพ้น็อกลูกนิมิตหนุ่มบางกะดี ส่วนคู่ชกของชาญยุทธคือปานมงคลเป็นนักมวยอายุ 22 ปี จากอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ไฟต์ล่าสุด ชนะคะแนนห่าวดงจิตเมืองนนท์ ชนะน็อก100 ปอนด์พยัคฆ์อรุณ ชนะคะแนนศักดิ์เล็กเกียรติทรงฤทธิ์
ทั้งคู่นะเป็นมวยขวา เปิดเกม แข้งขวาหมัดขวาในเหนียวแน่นโอ้โหขอบอกว่ามวยคู่นี้นะเป็นมวยเข่าในอาชีพด้วยกันทั้งคู่ วันนี้เบียดบทเบียดบทโอ้โหมองว่าดีทั้งคู่นะวันนี้รักพี่เสียดายน้องรักน้องเสียดายพี่มวยคู่นี้นะ หงแดงชอบไปที่ปานมงคลพักยกทีเฮดมองว่าปานมงคลพักยกทีเฮดนี่นะ นอกได้ในดี แต่มวยคู่นี้ปานมงคลนะมองว่าการเก็บอาวุธของคู่ต่อสู้ แล้วออกอาวุธเนี่ยมองว่าปานมงคลดูเหลื่อมดูดีกว่าในดูว่าการคีบการเกาะการเกี่ยวนี่ดูแกร่งกว่านิดๆวันนี้ปานมงคลนะจะเบียดเฉือนชนะชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองเบียดเบียด นี่คือมวยดีวิถีไทย PPTV 36 อาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายนวันนี้มาเร็วนิดหนึ่งมา 10 โมงเช้า มาดูมวยรักมวยชอบชอบที่หนึ่งนะหงแดงชอบไปที่เป๊ปซี่มองว่าเป๊ปซี่เนี่ย นอกนะเบียดคู่ขี้ในดูว่าแกร่งกว่าวันนี้หัวจิตหัวใจดูว่าเหลื่อมกว่านิดๆจะเบียดเฉือนชนะภูมิพยัคฆ์ปอเปาอินเบียดเบียดนี่คือชอบหนึ่ง ชอบที่สองชอบไปที่โชคชัยชาญวันของโอม MBK มองว่าโชคชัยชาญเนี่ย ใน ดูว่าดีกว่าเหลื่อมกว่าวันนี้จะเบียดบทเบียดบทเฉือนชนะเทพมังกรพักยกทีเฮดเบียดเบียดนี่คือชอบสองส่วนชอบสามชอบไปที่ลูกเก๋าของหลานย่าแก้ววันนี้หลานย่าแก้วจะใช้ความเก๋า IQ มวยที่ดูดีกว่าวันนี้เบียดบทเบียดบทจะเบียดเฉือนชนะมะเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์สนุกส่วนชอบสุดท้ายชี้ชัดไปที่ปานมงคลพักยกทีเฮดนะมองว่าปานมงคลเนี่ยการเก็บอาวุธของคู่ต่อสู้แล้วตอบโต้นะดูว่าดูดีกว่าหลักเหลี่ยมดูว่าดูดีกว่าในดูดีกว่าวันนี้เบียดบทเบียดบทจะเบียดเฉือนชนะชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองสนุกนี่คือมวยดีวิถีไทย PPTV 36 อาทิตย์ที่ 12 FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์วันนี้เวลาหมดเวลาก่อนจากกันขออวยพรให้ FC ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอยู่ตัวไหนตัวนั้นเข้าอยู่ตัวไหนตัวนั้นชนะเฮงเฮงรวยๆกันทุกคนวันนี้สวัสดีครับ